สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมในช่อง k Diy นะครับผมวันนี้จะพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมบางคนอาจจะมีไว้นะครับผมอาจจะมีปลูกไว้ตามบ้านเนาะวันนี้จะพามาดูกันนะครับว่าสมุนไพรชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรแล้วสรรพคุณเขาเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ ผู้ชมมาดูส่วนของต้นแล้วก็ใบเขานะครับผมใบใบจะมีใบ เป็นทรงเรียวมากเลยนะครับผมมีสีเขียวนะครับผม มีความหอมมากนะครับผมเรามารู้จักกันเลยนะครับว่าสมุนไพรชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ นี่นะครับผมสมุนไพรนี้มีชื่อเรียกว่าไพลหรือว่านไพลนั่นเองนะครับ มารู้จักกันเลยนะครับ เป็นพืชล้มลุกที่มีเหง้าอยู่ใต้ดินลำต้นขึ้นเป็นกอนะครับ ผมออกดอกช่อสีนวลกับใบประดับสีออกม่วงแดง ทุกส่วนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด ส่วนดอกมีสรรพคุณช่วยขับโลหิตและกระจายเลือดเสีย ส่วนลำต้นช่วยเรื่องปรับสมดุลใบช่วยแก้ปวดเมื่อยหรือมีไข้และรากยังช่วยบรรเทาอาการเลือดกำเดาไหลได้ แต่ส่วนที่สำคัญและมีคุณค่ามากที่สุด ก็คือส่วนเหง้าที่แก่จัดได้ที่แล้ว มีสรรพคุณและสารสำคัญหลากหลายจนได้จัดเป็นหนึ่งเครื่องยาสมุนไพรพื้นฐาน ที่ได้รับความสนใจตลอดจนมีงานวิจัยรองรับมากมายอีกด้วย ไพลเป็นพืชสมุนไพรกลุ่มเดียวกับขมิ้นนะครับผมสรรพคุณของไพลจึงมีสารสีเหลืองที่เรียกว่าเค เอ่อเคอร์คูมินนะครับผมเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันในรายละเอียดเพราะเคอร์มูมินเคอร์คูมินนะครับ ก็ยังแยกย่อยออกไปอีกหลายชนิดนั้นทำให้สรรพคุณในการรักษาโรคของไพลทั้งสองไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวไปดูสรรพคุณของไพลนะครับผมสรรพคุณของไพลนะครับลดอาการอักเสบภายนอกนะครับ อย่างที่ได้รู้กันไปแล้วว่าในหัวไพลมีส่วน ของน้ำมันระเหยอยู่มากนะครับ และในนั้นก็มีสารออกฤทธิ์สำคัญที่ช่วยบรรเทาอาการอักเสบ แก้เคล็ดขัดยอก ปวดบวม แก้ฟกช้ำได้ยังไม่พอ หากเป็นอาการปวดเมื่อยก็สามารถช่วยบรรเทาให้เบาลงได้เหมือนกัน โดยจะนำเหง้าสดที่มีคุณภาพดีมาประมาณหนึ่งเหง้า ล้างทำความสะอาด คราบดินและโคลนออกให้หมดนะครับ ก่อนนำมาตำให้ละเอียด บีบคั้นจนน้ำออกมาแล้วใช้น้ำถูบริเวณที่ต้องการ หรือจะทำให้ เป็นลักษณะของลูกประคบก็ได้นะครับ สรรพคุณของไพลคือใช้เหง้าสดตำละเอียด ผสมกับเกลือหรือการบูรเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนำส่วนผสมทั้งสองมาห่อด้วยผ้า มัดเป็นทรงกลมแบบลูกประคบนะครับผม ตอนใช้งานก็เอาไปอังไอน้ำให้ร้อนแล้วค่อยๆประคบตามบริเวณที่มีอาการนะครับ สรรพคุณของไพลนะครับ บรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อขับลม แล้วก็บรรเทาอาการบิดหรือท้องเสีย สรรพคุณของไพลบรรเทาอาการของโรคหอบหืดนะครับผมได้อย่างดีเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผมสรรพคุณดีๆกับไพลนะครับผมสมุนไพร ดีๆนะครับ ประจำบ้านสมุนไพรของหมอ พื้นฐานของ บ้านนะครับ ที่ต้องมีติดไว้นะครับผมตัวนี้เป็นสมุนไพรดีเลยนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะพามาดูสมุนไพรอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมลาไปก่อนนะครับกับสมุนไพรดีๆนะครับผมกับไพลนะครับผมโอเคครับ